ใจเย็น
แฟนแฟนพี่น่ะ
กำลังอัดคลิปอยู่แม่ แมตช์ตัดสินนะเนี่ย มันจะปั๊บปั๊บนี่แน่อติหายไป จังหวะนี้ โป๊ะเชะเดี๋ยวนี้มาดวลกับพี่ชายนะฮะปะโถ ปะโถ ปะโถหลบดีอ่ะ ปะโถหลบดีอ่ะเฮ้ย ตีนเนี่ยเร็วเร็วกว่า อืมเร็วกว่า เตะสวนบ้างนะ <laughs> เอานี่ไปกิน นี่ เออ เออ อุ้ยใครจะแพ้ฮะนี่แม่ตัดสินฮะ วัดชะตาขาดฮะ วัดชะตาขาดครับ ว้าว้า เชด